คะตอนนี้อ๋อมอะมานั่งพักตรงที่มีน้ำนะ ไม่รู้ว่า กลับทางผิดหรือเปล่า เพราะจำได้ว่าตอนขามาไม่ได้มาทางน้ำนะ แล้วเดินลงมา นี่สิ่งที่เจอ เหมือนมีคนจุดไฟ ไม่รู้ว่าเจออะไรอีกหรือเปล่าค่ะกับ ตกใจหมดเลยนะพี่ๆคิดว่างู ดูทุกคนดู เหมือนงูมาก นี่แหละ จุดที่ออมบอกนะ เหมือนเป็นจอมปลวกอะไรสักอย่าง สวัสดีค่ะกราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าที่น่ารักกันทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มนะคะพี่ๆวันนี้นะคะ เข้าป่าเช่นเคยเลย แต่ว่า ขอเข้าป่าต่อจาก อี พี ที่แล้วก็คือ อี พี ที่อ๋อม เจอ น่าจะเป็นโจรป่า นายพรานคนที่แบบไม่ดีเนาะน่าจะแบบ เป็นผู้ชายที่แบบว่าเวลาเห็นผู้หญิงแล้วก็ ค่อนข้างที่จะมีอาการ มีอารมณ์แปลกๆนะ แล้ววันเนี้ย ที่อ๋อมบอกว่าต่อจาก อี พี ที่แล้วก็คือ ตอนเนี้ยอ๋อมเดินออกจากป่านะพี่ๆเป็นอันต้องเปิดกล้องมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า อ๋อมเห็นสิ่งสิ่งหนึ่งแล้ว อดนึกถึงพี่ๆ เอฟ ซี ไม่ได้เลยก็คือ อ๋อมนะเดินป่ามาแล้วก็มาเจอกับ คล้ายๆกับปลวกแต่ไม่ใช่ปลวกนะพี่ๆเหมือนน่าจะเป็นแค่ ดินแค่หินไอ้แค่ อะไรนะ เหมือนเป็นแค่ดินก่อตัวมาแล้วแบบมีรูมีรูนะ อ๋อมคิดว่า ตรงนั้นอะเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่า มีอะไรที่แปลกๆนะ สิ่งสถิตอยู่แน่นอนนะ ด้วยความที่ รู้สึกนะรู้สึกได้รู้สึกมีเซนส์ ก็ ต้องกราบขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี สำหรับ คนที่ไม่ได้ชื่นชอบ ในเรื่องของโชคลาภหรือว่าเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆนะ สำหรับพี่ๆคนไหนที่รอติดตามชม อ่าสิ่งแบบนี้อยู่เนาะโชคลาภแบบนี้อยู่ อ๋อมก็ ฝากพี่ๆ เอฟ ซี เนี่ยรอรับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยเนาะ ก็ ก็คือตอนเนี้ยออกมานั่งพักอยู่นะ ซึ่ง ที่มาถ่ายต่อเพราะว่า เจอตั้งแต่ตอนขามาแหละ แล้วไม่ได้ถ่ายนะ จังหวะนั้นรีบเดินเนาะ ก็เลยขากลับเนี่ยว่าจะเดินจะถ่ายให้พี่พี เอฟ ซี ได้ดูกัน ตอนนี้เดินมาได้ ใกล้ถึงจุดที่จะกลับแล้วพี่ๆ ถึงทางออกป่าแล้วแหละ แล้วยุงก็ <laughs> เยอะนะ แล้วไม่รู้ว่า ไอ้โจรป่าคนนั้นน่ะ ตามมาหรือเปล่านะ แต่ออมคิดว่าน่าจะไม่ตามมาแล้วเพราะออมเดินมาไกลพอสมควรละ ก็ไม่แน่นะพี่ๆ เราก็ไม่อยากชะล่าใจเนาะ ทุกคน เสียง เสียงมันมีคนเคาะอะไรสักอย่าง ทุกคน ยังไม่ทันได้ไปไหนนะ นั่งเปิดคลิปกลางป่า หรือว่ามันตามออกมานะ พี่เดี๋ยวจะทำให้เสียเวลาซะก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะรีบไปยังจุดที่ผมจะถ่ายให้พี่ พี เอฟ ซี ได้ดูนะคะสำหรับใครที่รอลุ้นหวย รอ ซื้อเลขนะ ออมจะไปถ่ายจุดที่ออมบอกให้ให้พี่พี เอฟ ซี ได้ดูกันเพราะว่า จุดนี้นะ เป็นจุดที่ ออมมองว่าน่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันทุกๆคนนะ สำหรับใครที่ไม่ได้ชอบก็ ไม่เป็นไรนะคะสำหรับใครที่ชอบออมฝากดูด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ไม่กดข้ามโฆษณาก็พอค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกลับแล้วก็ แวะดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะมันใกล้ถึงจุดแล้วแหละพี่ๆโอเค ตอนนี้ออกมา เดินทาง มาถึงจุดทางสามแพร่งนะที่ออมเคยผ่านนะ หลายคนน่าจะจำได้นะจุดนี้ที่ มีเหมือน ทหาร มาลบมาฆ่าฟันกัน ตรงนี้นะ นี่ จะเดินไปเรื่อยๆ เสียง ไม่รู้ว่าเป็นเสียงหมูป่าหรือเปล่า กลัวหมูป่าอยู่นะ เสียง เสียงมันมีคนอยู่เลย ตกใจ เฮ้ย ทุกคนเหมือนผมจะเดินกลับผิดทางเลยอ่ะ จุดนี้มันมีน้ำอ่ะ เราเข้าไปดูกัน เสียงมันมีน้ำเลย ค่ะตอนนี้ออกมามานั่งพักตรงที่มีน้ำนะ ไม่รู้ว่า กลับทางผิดหรือเปล่า เพราะจำได้ว่าตอนขามาไม่ได้มาทางน้ำนะ แล้วเดินลงมา นี่สิ่งที่เจอ เหมือนมีคนจุดไฟ ไม่รู้ว่าเจออะไรอีกหรือเปล่าค่ะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูกันนะออมจำได้ว่าด้านบนเนี่ยจะเป็นที่พักเก่าของคุณลุงนะ ด้านบน นี่ เหมือนมีคนจุดไฟไว้อีกแล้วนะ คือตอนนี้จะเดินกลับแล้วแต่ดันบังเอิญลงมาเจอ คนน้ำไหลเชี่ยวมากเลยน้ำไหลแบบ ธรรมชาติมาก มีร่องรอยนะเหมือนประกอบอาหารหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ น้ำไหลลงมาจากด้านบน โอเค เดี๋ยวจะเสียเวลาก่อนพี่ๆ มันใกล้ถึงแล้วแหละแต่ว่า บังเอิญเจอเนาะก็ เดี๋ยวจะถ่ายไว้ เดี๋ยวจะเสียเวลานะพี่เดี๋ยว ผมรีบกลับดีกว่า คน เจอต้นไม้ใหญ่นะ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้านะเดี๋ยวเรามาดูมาพิสูจน์กันว่าต้นไม้นี้มีอะไรนะ เดี๋ยววันนี้ รีบกลับก่อนดีกว่าแล้วก็ จะรีบไปถ่ายจุดจุดนั้นให้พี่พี เอฟ ซี ได้ดูนะ คน มันทางจะตัน แป๊บหนึ่งนะ ทุกคน ที่นี่แปลกๆนะ ไม่รู้ว่าเดินไปเหยียบเครือเขาหลงหรือเปล่านะ รู้สึกเหมือนหลงป่าหลงทางไงก็ไม่รู้นะ เริ่มมืดแล้วตอนเนี้ย รู้สึกมันหลงป่านะ ก็ภาวนาว่า เหยียบอะไรวะ ก็ ภาวนาว่า ตกใจหมดเลยนะพี่ๆคิดว่างูดูทุกคนดู เหมือนงูมาก คนตรงนี้ก็คล้ายๆกับปลวกนะ น่าจะเป็นปลวกนะพี่ๆ เดินมาก็มาทะลุตรงน้ำอีกแล้วนะ ไม่รู้ว่าหลงทางหรือเปล่าโอ๊ยโอ๊ย น้ำ ขออภัยด้วยความที่กล้องสายไปสายมานะพี่พี่ เดินทางน้ำก็ได้วะ มันหลงป่าเลยอ่ะ ไม่เคยมาเลยอ่ะตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าจะไปโผล่ตรงไหนนะ เจอกองไฟเก่าอีกแล้ว นี่ โอเค จะได้พี่เดินทางต่อ ทุกคน รู้สึกว่าอ๋อมอะ เหมือนหลงป่านะ เหมือนที่นี่อ๋อ อืม อ่ะอ่ะอ่ะเจ็บเจ็บเจ็บแป๊บนึงนะพี่พี่เอาน้ำออกก่อน หนามเยอะมากแล้วก็ ป่าเนี่ย มี ลักษณะ เหมือนกันไปหมด มันเดินวนมาที่เดิมตลอดเวลา ไม่รู้ว่า หลงป่าหรือเปล่านะ เสียงใครวะ คนดูเถาวัลย์ กลัวไปเหยียบโดนเครือเขาหลงนะ เคย เจอครั้งหนึ่งนะพี่พี่จะทำให้หลงป่านะ นี่ เขาไม่ให้เหยียบนะ แต่อันนี้น่าจะไม่ใช่หรอกแต่ว่าก็ ป้องกันไว้ก่อนนะ อากาศอบอ้าวร้อน ตอนนี้น้ำก็หมดแล้วนะที่เตรียมมา ไม่น่าเลย คือเมื่อกี้ โดนคลิปก่อนหน้าเนี่ย ที่ลงไปนะ โดนโจรป่าไล่นะพี่ๆแล้วก็เดินมาทางใหม่ ก็ไม่คิดว่า จะหลงทางนะ ดู อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ที่นี่ที่ไหนกันแน่ คนออกมาจะไม่ได้ถ่ายให้ดูแล้วนะ กลัวว่าแบตเตอรี่จะหมดนะ เดี๋ยวถ้าออมไปถึงจุดนั้นนะ ไปถึงจุด ที่ออมจะไปนะ ก็คือ อ่า อะไรอะ ปลวกตรงนั้นนะเนาะ ออมจะรีบถ่ายให้พี่ซีได้ดูนะ ทุกคน ทุกคนดูสิ จุดที่ออมเดินมาน่าจะตรงนั้นนะ กองไฟนะ แล้วเนี่ยยังไม่ออกจากตรงนี้เลย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่หรือเปล่า โอเค แต่ไม่เป็นไรนะ เราก็ ค่อยๆเดินนะ ตอนนี้ก็ยังไม่มืดมาก แล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงแปลกๆ ตอนนี้คือต้องหาทางออกจากป่าตรงนี้ก่อน หลงทางอ่ะพี่ๆ โอเคไงเดี๋ยวถ้าถึงจุดหมายออมจะรีบถ่ายพี่พี เอฟ ซี ได้ดูนะคะ เหมือนออมจะ เจอ เส้นทางแล้วนะ เจอ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงนก เจอจุดหมายแล้วนะ นี่ เฮ้ย น่าจะมีนกอ่ะ พี่เดี๋ยว ขอพักก่อน เพิ่งเดินมาถึงหมาดๆนี่ นี่แหละ จุดที่ออมบอกนะ เหมือนเป็นจอมปลวกอะไรสักอย่าง เพราะว่าตอนที่ออมเดินผ่านนะ เหมือนออมได้ยินเสียงคนไออ่ะ พี่ๆจะจำได้ไหม จุดที่ เดินก่อนถึงบ้านร้างหลังนั้นอะ ทุกคนเมื่อกี้โทรศัพท์ออมดับไปนะ เพราะว่าแบตหมด แล้วตอนนี้ออมเอา power bank นะชาร์จ แบตไว้ละ ก็ ถือว่า รอดนะ แต่พอออมเจอจุดนี้ออมก็หายห่วงละ เพราะว่ามันถึงจุดที่ใกล้ถึงบ้านแล้วพี่ ก็แค่อยากรู้ว่าเนี่ยเป็นปลวกหรือว่าเป็น กองดินนะ อยากให้พี่พี เอฟ ซี นะช่วย พิจารณาดูหน่อยนะ ตอนนี้ร้อนอบอ้าวมาก พี่พี เอฟ ซี คนไหนเห็นเป็นตัวเลขอะไรนะ ก็เอาไปตีเป็นหวยเอานะ อ๋อมทำได้เป็นเพียงแค่สะพานบุญเล็กๆน้อยๆนะ บางทีให้พี่ พี่พี เอฟ ซี หลายคนนะ ชอบมาเค้นถามกับอ๋อมว่าทำไมไม่บอกเลยสามตัวน่ะทำไมไม่บอกมาเลยล่ะ จะกักทำไมจะกักตัวเลขทำไม พี่ถ้าอ๋อมรู้สามตัวตรงอ๋อมก็จะบอกนะ ทุกครั้งที่อ๋อม ทำคลิปนะอ๋อม เป็นคนตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะ ไม่เคยกักนะ เหมือนอย่างหวยพ่อปู่เงี้ย อ๋อมยังไม่ทันขอนะพ่อปู่ก็ให้แล้วนะ แล้วก็มีคนบอกว่าพ่อปู่ให้เลขอะไร เหมือนไม่ได้ฟังอ่ะ เหมือนไม่ได้ดูคลิปอ่ะเนาะ ก็มาคอยถามเอาทีหลัง แบบนี้ก็ สำหรับคนที่ไม่ถูกหวยนะ ก็สมควรแล้วแหละที่มาเม้นแบบนี้แล้วไม่ถูกนะ คนที่เข้ามาเม้นแบบ แบบไม่ดีนะพี่ๆ มาเม้นแบบนี้นะ แล้วก็พอไม่ถูกก็มาโทษออมนะ พี่ พี่เหมือนออมได้ยินเสียงมาจากข้างในเนี่ย ออมขอให้คนที่จะถูกหวย ต้องเป็นคนที่ ต้องเป็นคนที่แบบ มีวิจารณญาณในการรับชมค่ะพี่ ชมให้ครบทุกส่วน ชมให้ครบ รับฟังให้ชัด ให้ชัดเจนแล้วจะรู้ว่า หวยเนี่ย มาจากตรงไหน มาจากจุดไหนกันแน่นะ อย่างเช่น ออมไปหา คุณลุง ออมก็ไม่ได้บอกนะว่า ไปวันนี้ไปหา ไปขอหวยคุณลุงนะ ซึ่งไปเนี่ย คุณลุงเป็นคนให้เองนะพี่ๆ ออมไม่ได้ไปขอนะ คุณลุงให้เอง แล้วพอคุณลุงให้หวยเนี่ย คุณลุงก็ไม่ได้บอกนะ ห้า หก เจ็ด แปด อะไร คุณลุงก็ไม่ได้บอก คุณลุงแค่ชี้ไปในสัญลักษณ์ที่คล้ายคลึงกับตัวเลข ซึ่งนั่นหมายความว่าพี่พี เอฟ ซี ต้องไปตีหวยเอาเอง แปลหวยเอาเอง นั่น นั่นก็ขึ้นอยู่กับโชคของพี่พี เอฟ ซี แล้วแหละ ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนแล้วแหละ เพราะว่า ไม่มีใครมาตีหวยให้ได้ตรงๆนะแบบอ๋อมเองก็ไม่ อ๋อมเองไม่ ไม่สามารถพูดได้เนาะว่าแบบ เป็นเลขนั้นนะเลขนี้อ๋อมก็ ก็เห็นเท่าที่พี่ๆพี่ๆเห็นเหมือนกันเนาะ ก็อยากให้เข้าใจอ๋อมในส่วนนี้นะคะ ไม่ใช่มาเค้นให้อ๋อมบอกว่าทำไมไม่ถ่ายให้เห็นตัวเลขชัดเจนทำไมไม่เขียนบอกไว้ชัดเจน แล้วใครจะไปซื้อถูกล่ะอะไรอย่างเงี้ยอ๋อมก็ถ้าคนที่สามารถบอกหวยได้สามตัวตรงคือคนที่ต้องแบบ ศักดิ์สิทธิ์นะ แล้วก็ตั้งเขาคือคือตั้งใจที่จะให้จริงๆ ไม่ต้องให้มันเรามาแปลเองทีหลังเนาะ เหมือนพ่อปู่อย่างเงี้ย ท่านก็จะให้เลย ท่านก็จะบอกเลย ว่าเนี่ยโชคอยู่ตรงนี้นะ โชคอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็บอกอายุตามต้นไม้ ตามที่ทุกคนได้ถูกกันเนาะ มีคนถูกหวยเยอะมากๆ เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เนาะ ในคนในหลายคนที่ชม ชมคลิปพ่อปู่นะ ก็ ก็ดีใจกับคนที่ถูกนะคะ ส่วนคนที่ไม่ถูกก็โวยวายเนาะ ก็ไม่สามารถช่วยอะไรด้วย ก็อย่างที่บอกเลย ก็อย่างที่ท่านพ่อปู่บอกเลย เพราะว่าทุกอย่างเกิดขึ้นที่บุญวาสนา อยู่ที่โชค อยู่ที่ดวงของคนนะ บางคนก็ปากดีนะพี่ๆ มาเม้น เม้นแบบรุนแรงมากๆ ค่อนข้างด่าเลย ก็ตามที่ออมบอกเลยก็สมควรแล้วนะ ที่ไม่ถูกหวยนะ ก็ใครเม้นยังไงก็ได้อย่างนั้นนะ ใครสาธุ ใคร ใครเห็นดีเห็นงามด้วย ใครแบบเห็นตัวเลข ใครเห็นเป็นสิ่งที่ เห็นเป็นเพียงที่แบบไม่ต้องจริงจังอะไรอย่างเงี้ย ออมก็ขอให้คนนั้นแหละถูกหวยนะ โอเค ที่ออกมาจุดนี้ก็แค่มาสำรวจนะพี่ๆก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็อยากให้พี่แค่ใช้วิจารณญาณในการรับชม ตีหวยเอาถ้าใครดูหวยเป็นเนาะว่าลักษณะปลวกแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ หรือคิดว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรสิงสถิตอยู่หรือเปล่า ถ้าถ้าสิ่งนี้เป็นสิ่งธรรมดาออมต้องกราบขออภัยด้วย เพราะว่าออมเห็นว่า เอฟ ซี หลายๆท่านเนี่ย เป็นคอหวยกันทุกคนเลยเนาะ ก็อยากจะแวะถ่ายให้ดูแค่นั้นเองเนาะ ก็ไม่มีอะไรในคลิปนี้นะคะ ก็เดี๋ยวออมจะเดินทางกลับละ ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ เป็นกำลังใจให้ออมในการทำคลิปต่อๆไป ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ไม่กดข้ามโฆษณาคลิปนี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ